สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตนะครับในส่วนของแอปเล่นเกมทำเงิน True Money Wallet นะครับที่ได้ทำการถอนเงินไปทั้งสองรูปแบบนะครับว่าเงินที่เราถอนไปเนี่ยมันได้รับเงินจริงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาดูในคลิปนี้กันเลยนะครับอัปเดตรายการแรกนะครับผมที่เราทำการถอนไปนะครับในรูปแบบที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นในส่วนของคะแนนเหรียญทองนะครับได้ทำการถอนไปที่ สามร้อยสี่สิบ บาทจุดศูนย์หนึ่ง สตางค์นะครับก็ได้รับการตรวจสอบเรียบร้อยแล้วนะครับในการถอนนะครับผมถอนไปในวันที่สิบสองเนาะสิบสองเดือนแปดนะครับก็ได้รับการอนุมัติภายในเดือนเดือนแปดเลยนะครับวันที่สิบสองเลยเนาะอันนี้ก็จ่ายเร็วมากนะครับในส่วนของเหรียญทองนะยอดเงินนะครับที่ทำการถอนไปนะในส่วนของตัวคะแนนเหรียญทองนะครับสามร้อยสี่สิบ บาทจุดศูนย์หนึ่งสตางค์นะครับก็ได้รับในวันที่สิบสองเลยนะครับถอนไปไม่นานเงินก็เข้าเลยนะในส่วนของตัวเหรียญทองนะครับในส่วนของตัวแบงค์เขียวนะครับสำหรับช่องทางที่สองที่ถอนไปในวันเดียวกันนะครับตัวนี้เนี่ยถอนในวันที่สิบสองนะครับแต่ว่าได้รับการอนุมัตินะครับในส่วนของยอดเงินที่เราถอนไปเนี่ยในวันที่สิบเจ็ดนะห่างมาเพียงแค่ห้าวันนะครับก็เก้าร้อยบาทนะครับจริงๆเนี่ยถอนไปที่ยอดหกร้อยนะเพราะว่ามันมีการบวกโบนัสเพิ่มไปอีกสามร้อยนะครับก็เลยได้เป็นที่เก้าร้อยบาทนะตรงนี้นะครับก็เป็นยอดเงินนะครับที่ได้รับนะจำนวนเก้าร้อยบาทนะครับผมในส่วนของตัวแบงค์เขียวนะครับในวันที่สิบเจ็ดสิงหาคมนะนี่คือยอดเก้าร้อยนะครับยอดที่สองนะครับก็ได้รับเงินเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับวันนี้ก็จะมาอัปเดตนะครับในส่วนของแอปทำเงิน True Money Wallet นะครับจากการเล่นเกมฟรีบนมือถือโดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับในการเล่นเกมเนี่ยเราเล่นฟรีเราได้เงินจริงแน่นอนนะครับเล่นแบบไหนถึงจะได้รับเงินเดี๋ยวเราไปดูในคลิปนี้กันฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะก่อนอื่นนะครับเราต้องดาวน์โหลดตัวแอปที่ใช้ในการเล่นเกมทำเงิน True Money Wallet กันก่อนนะครับตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับในการดาวน์โหลดเนี่ยก็ให้เราเข้ามาที่ตัว Google Play Store บนมือถือ Android ของเราได้เลยนะครับจากนั้นเนี่ยก็ให้เราดูที่ด้านซ้ายมือในคลิปวิดีโอนะจะมีรูปแอปชื่อแอปขึ้นไว้ให้นะครับสามารถค้นหาตามชื่อแล้วก็ติดตั้งลงในเครื่องได้เลยสำหรับตัวแอปที่ใช้ในการเล่นเกมทำเงิน True Money Wallet นะครับก็เป็นแอปตัวนี้เลยนะครับเป็นแอปใหม่เนาะที่หลายๆคนเนี่ยน่าจะได้ดาวน์โหลดไปแล้วนะครับใครที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดเนี่ยก็ให้เราพิมพ์ชื่อตามนี้ได้เลยนะครับหรือว่าจะทำการกดลิงก์ดาวน์โหลดก็ได้นะตรงคอมเมนต์ปักหมุดจะมีลิงก์การดาวน์โหลดแอปแนบไว้ให้กดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับสำหรับขั้นตอนวิธีการสมัครของแอปนะใครที่ยังสมัครไม่เป็นก็จะมีวิธีการสมัครแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้ด้วยสามารถกดเข้าไปดูเพิ่มเติมได้ว่าต้องสมัครแบบไหนใช้งานอย่างไรได้ตั้งแต่คลิปแรกเลยหลังจากที่เราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็สามารถเข้าเล่นเกมในแอปได้เลยนะครับสำหรับมือใหม่นะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายในส่วนของวิธีการเล่นการทำรายได้ก่อนนะครับว่าวิธีการเล่นเนี่ยเล่นแบบไหนทำอย่างไรนะครับรวมไปถึงการถอนเงินเดี๋ยวจะอัปเดตให้ในคลิปนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะส่วนใครที่อยากจะดูวิธีการถอนเงินเลยนะครับว่าถอนแบบไหนดูคลิปด้านล่างได้เลยนะครับผมทำคลิปสอนวิธีการถอนเงินทั้งสองรูปแบบไปแล้วนะโอเคนะครับสำหรับมือใหม่นะครับดูที่เมนูด้านล่างนะครับมีทั้งหมดสามเมนูเมนูที่หนึ่งนะครับจะเป็นในส่วนของเชิญเพื่อนนะส มพันสองร้อย เหรียญทอง ในการเชิญเพื่อนเนี่ยทุกคนสามารถเชิญได้มีสิทธิ์เหมือนกัน ต่อการเชิญเพื่อนหนึ่งคน คุณจะได้รับสูงสุด สามพัน เหรียญร้อยเหรียญ สามพันสองร้อย เหรียญทองเนาะ แล้วก็ตัวแบงค์เขียวเนี่ยจำนวน สิบ บาท กดเชิญเพื่อนนะ การเชิญเพื่อนเนี่ยเราสามารถแชร์ผ่านช่องทางออนไลน์ได้ทุกช่องทางเลย ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มใน Facebook ฟีดข่าวบน Facebook ของเรา Messenger Instagram อีเมล นะครับ หรือว่า X นะครับ หรือว่ารวมไปถึง ไลน์ TikTok YouTube นะครับ เราสามารถทำการโปรโมทแนะนำต่อได้เลยทุกช่องทาง อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับวิธีการแนะนำของเพื่อนๆเองว่าจะทำในรูปแบบไหน ทำอย่างไร ซึ่งทุกคนสามารถทำได้แน่นอน กฎของการเชิญเพื่อนนะครับ ที่เราจะได้รับในส่วนของคะแนนเหรียญทอง และก็ตัวแบงค์เขียวเนี่ยเขาเขียนรายละเอียดไว้ตามนี้เลยนะครับ ส่วนการเชิญเพื่อนล่าสุดนะครับ มันก็จะแสดงตรงนี้นะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ จะมีการผูกในส่วนของรหัสเชิญนะครับ ไอ ดี คำเชิญของเพื่อนนะ มีของเพื่อนใช้ของเพื่อนก่อนได้เลย มีของใครใช้ของคนนั้นได้เลยทันทีนะครับ ส่วนใครที่อยากจะสนับสนุนนะครับ เป็นกำลังใจดูที่ด้านซ้ายมือในคลิปวิดีโอนะ ผมจะมีรหัสโค้ดขึ้นไว้ให้นะครับ สามารถเลือกใช้ได้นะครับผม ต่อมาเมนูที่สอง เมนูที่สองเนี่ยจะเป็นในส่วนของหน้าหลักของแอปนะครับ ในหน้าหลักเนี่ยมีอะไรบ้าง เรามาดูกันเริ่มจากด้านบนเลย ด้านบนนะครับจะมีฝั่งซ้ายและก็ฝั่งขวามือ ฝั่งซ้ายนะครับจะเป็นการถอนเงินเหมือนกันนะครับ แต่จะเป็นการใช้ตัวแบงค์เขียวในการถอนเงิน และก็ด้านขวามือจะเป็นการถอนเงินโดยการใช้คะแนนเหรียญทองในการถอนเงิน เดี๋ยวผมจะอธิบายอีกครั้งหนึ่งสำหรับรูปแบบของการถอนเงินนะ ต่อมานะครับเรามาดูที่ด้านซ้ายมือก่อนนะครับ จะมีรูปคนของเราตรงนี้เป็นรูปโปรไฟล์นะครับ กดเข้าไปที่รูปโปรไฟล์เนาะตรงนี้เนี่ยมันจะมีรายการได้รับนะครับ ก็คือยอดที่เราได้รับมาจากช่องทางอื่นๆ ประวัติการถอนเงิน ความคิดเห็น ภาษา และก็เกี่ยวกับเรานะครับ อันที่สองจะเป็นการเช็คอินในการทำภารกิจในแต่ละวันนะครับ เราก็สามารถมาทำภารกิจในการรับตรงนี้เพิ่มได้นะครับ อันนี้ก็แนะนำให้เราทำทุกวันให้ครบนะ เพื่อที่จะรับเหรียญทองนะครับ แล้วก็รับในส่วนของคะแนนที่เราได้รับจากการเล่นเกม เพื่อที่จะเอามาหมุนวงล้อนั่นเองนะครับ ต่อมาเรามาดูที่ด้านขวามือ ด้านขวามือเนี่ยก็จะมีพลังงานที่จะเอาไว้ใช้ในการเล่นเกมตรงนี้นะครับ ตรงนี้เลยนะครับผม แล้วก็อันที่สองจะเป็นตัวการหมุนวงล้อนะครับ การหมุนวงล้อเนี่ยจะเป็นลอตเตอรี่นะครับ ด้านบนเนาะ ด้านบนนะครับ ตรงนี้บนขวามือตรงนี้นะ อันนี้คือวงล้อที่เราจะหมุน ก่อนอื่นที่เราจะหมุนเนี่ย เราจะต้องมีคะแนนดาวตรงนี้เพื่อที่จะเอาไปหมุนวงล้อเพื่อที่จะลุ้นรับเหรียญทอง และก็ตัวแบงค์เขียวนะ การที่เราจะได้รับคะแนนตรงนี้เนี่ยคือเราจะต้องทำการตรงนี้ก่อนนะครับ เห็นไหม สองแสนแปดหมื่นห้าพัน เหรียญทองนะครับ เราจะต้องทำการกดรับรางวัล การที่เราจะรับรางวัลได้เนี่ย เราจะต้องทำภารกิจให้ครบหนึ่งร้อยนะครับ ก็คือภารกิจนี้ถึงเราจะได้รับเหรียญทองเพื่อที่จะนำไปหมุนวงล้อนั่นเอง ต่อไปนะครับก็เป็นอันที่สามเนาะตรงนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นการทำภารกิจเหมือนกันนะครับ ก็คือให้เราเข้ามาหมุนวงล้อตรงนี้เนี่ยให้มันครบภารกิจเนาะเพื่อที่จะได้รับในส่วนของหัวใจนะครับ มันก็จะมาอยู่ที่ข้อนี้นะครับในส่วนของภารกิจนะ ซึ่งเราจะต้องทำให้จบนะครับ ถึงเราจะผ่านภารกิจตรงนี้นะครับ ต่อไป ไอ ดี คำเชิญนะครับเป็นการกรอกรหัสของการเชิญเพื่อนนะจะได้รับ ยี่สิบ แบงค์เขียวเนาะสามารถทำตรงนี้ได้ ต่อมาเรามาดูที่เมนูที่สามนะครับตรงนี้นะสำหรับเมนูที่สามตรงนี้เราสามารถรับตัวแบงค์เขียวเพิ่มได้นะครับจากการสะสมในส่วนของหัวใจให้ครบ สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย ดวงเนาะเราก็จะได้รับแบงค์เขียวตรงนี้เพิ่มไปนะครับถ้าเราทำจนจบแบงค์เขียวตรงนี้เนี่ยเราจะได้รับประมาณสามร้อยบาทนะครับก็ทำได้เพิ่มเติมนะต่อมาในส่วนของการเล่นเกมเราก็กดตรงคำว่าเริ่มเกมได้เลยวิธีการเล่นเกมก็ง่ายๆนะครับเพียงแค่เราปล่อยตัวผลไม้เนี่ยลงมาให้เหมือนกันนะครับปล่อยลงไปเรื่อยๆเลยนะครับผมยิ่งถ้าเราเล่นไปเรื่อยๆสะสมระดับนะครับคะแนนตรงด้านบนตรงรูปถ้วยรางวัลเนี่ยสูงสุดมากเท่าไหร่เนี่ยมันก็จะได้รับคะแนนเหรียญทองเพิ่มนะครับตรงนี้จะเป็นคะแนนที่เราจะเอาไปหมุนวงล้อนะเพื่อที่จะลุ้นรับคะแนนเหรียญทองนำไปแลกเป็นเงิน wallet อีกทีหนึ่งนะครับนี่ตอนนี้ผมเล่นมาที่สี่ร้อยกว่าแล้วนะครับอ่าโอเคนะครับก็ประมาณนี้ในส่วนของวิธีการเล่นเกมต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของการถอนเงินอีกรอบหนึ่งนะครับหลายๆคนเนี่ยอาจจะยังสงสัยแล้วก็ยังไม่เข้าใจเนาะในส่วนของตัวแบงค์เขียวเนี่ยซึ่งเราสามารถเริ่มถอนได้ตั้งแต่สองร้อย สามร้อยน่าจะประมาณสามร้อยนะไม่แน่ใจนะครับสามร้อย ห้าร้อยแล้วก็ หนึ่งพันห้าร้อย บาทสูงสุดนะครับในการถอนแบงค์เขียวเนี่ยก็คือถ้าเราครบยอดเนี่ยเราก็กดถอนออกได้เลยนะครับจากนั้นเนี่ยมันจะมีการคูณโบนัสให้เรานะครับรายการนี้เนี่ยผมถอนไปที่หกร้อยเนาะคูณไปที่ หนึ่งจุดสาม นะครับก็การที่เราจะทำการถอนเงินให้ครบหรือว่าให้ได้เงินเข้า wallet เนี่ยก็คือเราจะต้องทำภารกิจตามที่เขากำหนดนะครับภารกิจมีอยู่ว่าก็คือตรงนี้มันจะมีหลอดเปอร์เซ็นต์เนาะเป็นหลอดเปอร์เซ็นต์ระยะเวลามีให้เราทำที่ สิบสอง วันนะครับเราจะต้องทำภารกิจให้ครบเนาะสิบสอง หรือ สิบห้า วันเนี่ยจำไม่ได้นะครับตอนนี้เหลือเวลาอีก สองร้อยสามสิบห้า ชั่วโมงนะครับถ้าเราทำภารกิจครบแปดร้อยหัวใจเราจะได้รับในส่วนของตัวพลังงานตรงนี้นะครับที่เป็นหลอดสีฟ้าเนาะเพื่อที่จะเอามากดส่งให้เพิ่มเปอร์เซ็นต์ตรงนี้เพิ่มนะครับผมก็ได้มา สิบสาม สิบสาม อันเนาะก็กดไปนะครับบวกกับการเชิญเพื่อนนะครับถ้าเราอยากได้พลังงานเพิ่มนะครับเราจะต้องทำการเชิญเพื่อนตามระดับขั้นบันไดนะครับเพื่อที่จะได้รับตัวพลังงานมานะครับแต่ถ้าเราไม่ได้เชิญเพื่อนภารกิจการถอนเงินตรงนี้มันก็จะไม่เสร็จสิ้นนะครับอันนี้เราถ้าเราอยากได้เงินตรงนี้เนาะในส่วนของแบงค์เขียวเราต้องเชิญเพื่อนด้วยนั่นเองนะครับต่อมาเรามาดูที่เหรียญทองจำนวนเหรียญทองในการถอนเงินขั้นต่ำเริ่มต้นที่จำนวนเงินสิบบาทนะครับการถอนเงินก็ถอนได้เลยเมื่อเราครบ หนึ่งแสน เหรียญทองเนาะเพราะว่า หนึ่งพัน เนี่ยมันเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบาทไทยนะตอนนี้ผมมี สามแสน ผมก็สามารถกดถอนได้เลยนะครับกดถอนเงินแล้วก็ใส่เบอร์ของ True Money Wallet ลงไปเนาะเพราะว่านี่ผมเคยถอนไปแล้วนะครับมันไม่ต้องกรอกอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็สามารถกดถอนออกได้เลยนะครับอันนี้คือขั้นตอนวิธีการถอนเงินนะซึ่งผมก็ถอนไปครั้งที่สองและจำนวนเหรียญทองนะเรามาดูตรงนี้นะครับกดไปที่โปรไฟล์กดประวัติการถอนเงินนะครับอ่ะนี่คือยอดที่เราถอนไปเหรียญทองครั้งที่หนึ่งแล้วก็เหรียญทองครั้งที่สองนะครับอยู่ระหว่างรอดำเนินการหนึ่งวันเงินเข้าเลยนะอันนี้ก็รอเงินเข้าถ้าเงินเข้าแล้วเดี๋ยวจะลงคลิปอัปเดตชี้แจงให้ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยใครสนใจในการเล่นรีบไปดาวน์โหลดมาเล่นเล่นก่อนได้ก่อนนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ